Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับในเกม Anime Adventure ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาลงฮาโลวีนนั่นเองตามปกคลิปเลยนะครับผมมาด้วยทีมที่ผมเพิ่งจัดมานะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะเพราะมันเป็นตัวละครที่ เก่ากันหมดแล้วแล้วก็ผมก็ลองนำมาเล่นดูนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้กระแสของเกมมือถืออย่าง Black Clover M เนี่ยกำลังมาใช่ไหมผมก็เลยตามกระแสเขาหน่อยแต่พอดีว่าผมไม่ได้เล่น Black Clover M มาสิผมไปเล่นอะไรอ่ะ ผมเล่นอะไร ผมเล่น <laughs> Anime Adventure เหมือนกับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยจัดทีมจักรพรรดิเวทมนต์แล้วก็ตัวตึงอย่างยูโน่มานั่นเองนะครับ แต่ว่าผมขอแฝงตัวละครที่มันอยู่ในBlack Clover หน่อยละกัน แต่พอดีว่าปัจจุบันผมยังดูไม่ถึงนะ มันคือ Conrad Wizard King ซึ่งมันอยู่ใน The Movie นะ ผมก็ขอเอามาแบกหน่อยละกัน เพราะว่าจริงๆ ผมลองจัด 2 ทีมนี้แล้วเนี่ย ทั้งทีมกายภาพทั้งทีมเวทนะครับ ทีมกายภาพเนี่ยผมยังหาวิธีเล่นไม่ได้ แต่ทีมเวทอะผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับณปัจจุบันนะ ส่วน stat ของยูโน่เนี่ยผมก็ไม่สวยสักเท่าไหร่ แล้วก็ relic เนี่ย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ เนื่องจากทีมเวทของผมเนี่ยไม่มีตัวติดไฟเลย ก็เลยอาจจะใส่เป็นแมงเกะเคียวไอไม่ได้ ส่วน Miracle Time Piece เนี่ยผมน่าจะใส่ให้ได้แค่เจ้าตัวละครอย่าง เนี่ยนะครับ เป็นจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนั่นเอง ผมก็ไปปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้ประมาณนี้แหละนะ เราจะมาเอาไปลุยในฮาโลวีนกัน ผมก็ทำการกดใส่ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นทีมนี้ละกันนะ ส่วน support buff วนเนี่ยผมขอเป็นลีฟี่ละกัน ถ้าเป็นเวนด้าเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้จะเล่นไหวอะไรยังไงนะครับ ผมแบบขอแค่เอาแค่ผ่านละกันนะ เพราะมันเป็นตัวละคร patch เก่ามากๆแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวไหนจะแบกหรือตัวไหนจะอะไรยังไงนะครับ โอเคไปเลย let's go ฮาโลวีนเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับฮาโลวีนสักนิดสักหน่อยละกัน เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นอกจากทำตัวละครของซีรีส์ของ Dragon Ball นะ ซึ่งใน ID ผมนะผมยังทำไม่เสร็จ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชิวๆกับคอนเทนต์พวกนี้ไปก่อนละกันพักนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครอยากให้สอนอะไรหรือสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบอยู่ตลอดนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการนั่งเล่นชิลๆพูดคุยกันไป ใครดู Black Clover กันบ้าง ตอนนี้คือตัวเกม Black Clover M กำลังมา ใครเล่นอยู่กันบ้าง แต่ผมไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าผมดูการ์ตูน ปัจจุบันนะผมดูการ์ตูน Black Clover อยู่พอดี แล้วก็บวกกับว่าเกมมันมาพอดี พอเกมมันมาพอดี ประจวบเหมาะกับการนั่งดูการ์ตูนไปด้วยเนี่ย กลายเป็นว่าผมก็สนุกไป 2 ต่อนะ แต่พอดีว่าการ์ตูนมันแอบเผาไปหน่อยอะใช่ไหมใครที่ดูแล้วก็จะรู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้โอ้โหภาพมันกากเลยอะคือผมเป็น feel แบบว่าดู ดาบพิฆาตอสูรน่ะแล้วผมดูดาบพิฆาตอสูรจบอ่ะผมมาดู Black Clover ต่อโอ้โหคือภาพมันคนละโลกกันเลยเขาเรียกว่าคนละโลกกันแบบ ไม่ไหวอะทุกคนเข้าใจครับว่าแบบคนละโลกแบบไม่ไหวปะส่วนตัวละครที่ผมชอบใน Black Clover เนี่ยจริงๆมันยังไม่มีตัวละครที่ชอบขนาดนั้นนะเป็นการ์ตูนที่รู้สึกว่าดูได้เรื่อยๆแต่แบบไม่ได้มีตัวละครที่แบบรู้สึกว่าจะต้องชอบมันขนาดนั้น นี่โคตรเท่ยูโน่ตอนเป็นร่างนี้โคตรเท่ในการ์ตูน มันจะชิบหายละ จะหลุดมันจะหลุดทุกคนกลายเป็นว่าจะมาคุยก็แอบตึงอยู่เหมือนกันเพราะทีมมันเล่นยากนิดนึงฮะ damage ก็น้อยน้อยเดี๋ยวต้องตั้งใจเลือกเกี่ยวกับเรื่องของ trait ด้วยผมก็ว่าเจ้านี่เลย ซึ่งจูเลียสเนี่ยณปัจจุบันใน AA เนี่ยผมอยากให้แม่งโคตร buff เลยเว้ยไม่คือตัวละครที่โคตรเก่งเลยนะคือระดับจักรพรรดิเวทมนต์มาอยู่ในเนี้ยกลายเป็น support ง่อยๆที่แบบมีตัวละครมาแทนได้ครับมันคือง่อยเลยผมเรียกว่าระดับแบบ ง่อยระดับพระกาฬเลยผมจะบอกให้เพราะว่าไอ้ท่าย้อนเวลาของเขาเนี่ยท่าเนี้ยครับ คือท่าเนี้ยมัน ว่ามันไปเล่นคีระดีกว่าคือตัวละครมันอะโอ้โหกดทีมันคือ by the dust คือย้อนทั้ง map อันนี้แม่งย้อนอยู่แค่ในวงแล้วประเด็นคือไม่ย้อนบอสด้วยทุกคนผมแบบจะร้องไห้ตัวละครแบบโคโน reversal คือระดับจักรพรรดิเวทมนต์ไม่สามารถย้อนบอสได้แล้วผมคิดว่ามันจะมี skill ในการแบบหยุดมอน จริงๆถ้าเขา buff ให้จูเลียสอะมี skill แบบว่าพอ up ถึงขั้น EVO แล้วอะตีเหมือนโจโจ้ทุกคนออกไปซาวารุโดะอันนี้ก็เหมือนออกไปแบบจับมอนไว้เหมือน freeze มอนไว้สักส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ แบบเก่งขึ้นเยอะแบบมากๆนะครับแต่เขาไม่ทำไง หลายๆตัวยูโน่ก็คือยูโน่ผมก็ stat ก็ไม่ได้แย่นะครับอาจจะเป็น A อะไรเงี้ยคือ A มันแย่ขนาดนี้เลยเหรอผมก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกัน A มันตีแค่หลัก170,000เองอ่ะ อันนี้ยิงเดือดกว่ายูโน่อยู่เนี่ย ลีฟี่ผม โอ้โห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 รัวจัด ครับสำหรับ Black Clover เนี่ยทุกคนคิดว่าจบดีไหมแล้วก็ สนุกไหมผมอ่ะรู้สึกว่า Black Clover เป็นการ์ตูนที่ดูได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ถึงถ้าเรียกว่าสนุกไหมผมให้ธรรมดานะคือในจักรวาลโชเนนอ่ะ เจ้า Black Clover ที่จะขึ้นมาเป็นเสาหลักใหม่เนี่ย โอ้โหมันเป็นคำที่เขาพูดกันมาตั้งนานแล้วว่ามันจะขึ้นเป็นเสาหลักใหม่นะกลายเป็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผมว่าเฉยๆเลยนะแต่ผม ดูได้เพลินๆดีกว่าแต่พลังพระเอกก็น่าจะไปสนุกช่วงหลังๆมั้งเพราะผมยังดูไม่จบนะครับณปัจจุบันทุกคนคิดว่าสนุกไหมให้กี่คะแนนให้ระดับ S A B C อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่า ผมชอบมากๆเลยเป็นการ์ตูนที่ผมรู้สึกว่าสนุกตัวนี้ผมยังไม่ดูเลยมันคือตัวใน The Movie ใช่ไหม ผมเห็นอยู่แต่ผมยังไม่ได้ดูนะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยผมชอบจูเลียนมากๆนะจริงๆผมจะชอบ ไอตัวละครที่มันเข้าไปในความฝันที่เป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้า อัศวินนกยูงอ่ะ อันนั้นนะผมก็ชอบ ผมยังดูไปไม่ไกลนะทุกคนอย่าเพิ่ง spoil นะขอร้อง นะครับผมแต่ว่าผมมาเล่นก่อนผมมาแบบไฮฟ์ก็หยิบตัวละครมาเล่นหน่อยเนื่องจากมันไม่เก่งแล้วด้วยแหละแต่ก็ช่างมัน พูดลมซิลฟี่ยิงไป ตอนนี้คือซิลฟี่มันไม่ออกมาใช่ไหมเพราะมันไปรวมกับ ยูโน่แหละ แล้วเป็นภูตด้วยทุกคนดู ผมดูถึงตอนนี้แหละดูถึงตอนที่มันแบบแปลงร่างเป็นภูตพอดีเลยไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะอะไรยังไงต่อไปนะเนี่ย คือถ้าโอ้โหแล้วฮิตเดียวหมดเลย วางได้วาง10,000วางตัวเดียวตีฮิตเดียวหมดเลยเนี่ยโยนไปเปาะเปาะ วงอย่างแคบ อากิระมันกดทีมันคือถอยทั้ง map อ่ะอันนี้คือ ถอยอยู่หย่อมเดียวทุกคนถอยแค่ตรงนี้แหละ แล้วไม่ถอยบอสด้วย ตัวอย่างนี้เอาไปถอยหมอนดีกว่าหยอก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 ผมพูดเล่นผมพูดเล่นตัวอย่างนี้เอาไปถอยให้มันดีกว่านี้ถ้ามันจะเป็นหยุดเวลาไม่ก็เอาเป็น freeze เหมือนโกโจไปก็ได้ผมว่าตัวมันจะมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยทุกคน ถอยได้ก็อยู่ตรงเนี้ยเดินมาพร้อมกันเนี่ยแม่งถอยแค่ตรงเนี้ย อันนู้นไม่ถอยเนี่ยเดินกันแบบหน้าสลอนเลย แล้วคือเป็นทีมที่ขึ้นอยู่กับ buff ด้วยถ้า buff ไม่บวก damage ถ้าระยะไม่พอ cooldown ไม่ดีอะไรเงี้ยผมบอกเลยผมแตกนะคือไอคอนลอด Wizard King อ่ะแบกแท้ๆผมบอกเลยอันนี้คือยูโน่ผมวางมาตั้งนานแล้วตีอยู่170,000คือมันจะขากไปไหนเนี่ยเฮ้ยถอยไปหน่อย โคนอลรีเวอร์โซ skill อลังจัด ปัจจุบันทุกคนดูการ์ตูนอะไรกันอยู่บ้างครับสามารถมาแชร์กันได้นะมาพิมพ์คอมเมนต์บอกได้ว่าดูอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย เผื่อผมจะมีไอเดียเก็บไว้ดูอะไรเงี้ยพวก ไอชียี่ Netflix หรือว่าจะเป็น บิลิบิลิอะไรเงี้ย บอกกันได้ผมก็จะไปลองดูตามนะครับช่วงนี้ Muse Thailand ผมก็ดูหลายเรื่องเลยสนุกมากๆนะครับ ทำไมเหมือนจะแพ้ตลอดเลยวะทุกคน ถอยโอ้โหแม่งถอยได้จิ๊ดเดียว ทุกคนไปเทียบกับรอก็ไม่ได้อีกนะจูเลียสอ่ะคือโอ้โหตัวมัน แพ้ทุกตัวอันนี้ว่ะตัวละครมันแพ้ทุกคน damage อย่างยูโน่คือก็สู้ support ยุคปัจจุบันไม่ได้โคอิจงโคอิจิตัว slow ตัว freeze อะไรเงี้ยตีแรงกว่าหมดแล้วเนี่ยมันถอยบอสไม่ได้นะครับ ได้แต่ถอยหมอนตัวเอง บอสมันไม่ถอยด้วย เอาเป็นว่าไม่ต้องซีเรียสนะคนผมเอาทีมในพวกนี้มาเล่นถ้าแพ้ผมก็จะลงเหมือนเดิมอ่ะผมลงคลิปเหมือนเดิมเพราะมันเป็นความทะเยอทะยานของลูกผู้ชายคนนี้ยังไงล่ะ ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเราก็ชอบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยสามารถบอกผมได้นะครับว่าอยากให้ผมลองเอาทีมอะไรมาเล่น หรือทีมที่น้องๆจัดมาให้เลยก็จะเอามาลองเล่นดูแต่เอาจริงๆอยากจะให้มันเป็นลักษณะแบบว่าดูการ์ตูนเรื่องไหนมาแล้วบอกอะไรก็ได้เผื่อมันมีตัวละครใน AA ผมจะจัดเรามาลองดูเอามาเล่นนั่นแหละช่วงนี้ผมไม่รู้จะสุ่มตัวอะไรแล้วแล้วก็หลายๆตัวผมก็ไม่ได้ทำนะครับอย่าง Eyes อะไรเงี้ยแต่ถ้าทุกคนอยากให้เล่นผมจะไปทำนะ จะไปลองเอามาเล่นดู ซึ่งมันเล่นยากเฮียๆแหละผมรู้แหละเล่นยากมากๆอย่างเช่นแบบพี่จัด Dragon Ball ให้หน่อย ก็จะง่ายเลยอันนั้นอะเบจิโต้ หยอกหยอกหยอกก็จะเอาไปเอาตัวเก่าๆครับโบลงโบลี่มาเล่นนะครับหรือเป็นเบจิต้าซูเปอร์ผมก็จะเอามาเล่นตัวใหม่ๆผมไม่เอามาเล่นหรอกมันผ่านอยู่แล้วทุกคนแค่วานตัวเดียวก็ผ่านแล้วปะ Sword Art เป็นไง ผมจะได้เก็บไปเปิดอาซึนะเพราะผมยังไม่ได้อาซึนะนะ แล้วก็ใครที่ไฮส์เรื่อง Black Clover เนี่ยในคลิปนี้สามารถมาพิมพ์บอกได้เลยนะครับว่า เราไฮเพราะอะไรแล้วเราชอบเพราะอะไรอะไรเงี้ย ส่วนทีมกายภาพอย่างที่ผมบอกผมยังจัดไม่ลงตัวเลยนะเพราะมันจัดยากมากๆมันไม่มีตัวแอร์ทุกคนไม่มีตัวแอร์ตัวไฮบริดก็ไม่มีของ Black Clover มีแต่ตัวตีพื้นเลยผมแค่งงว่าออกแบบยังไงให้ตัวกายภาพของ Black Clover มันมีแต่ตัวตีพื้นซึ่งปัจจุบันไม่มีแต่ตัวแบบตีแบบตัวบินเยอะมาก ขอไฮบริดสักตัวก็ไม่ได้นะเหมือนแบบ มันน่าน้อยใจจริงๆแล้วผมเพิ่งมารู้ทุกคนว่ามาร์ชหาไม่ได้แล้วโอ้โหผมก็เสียดายเลยตัวละครผมอย่างชอบเลยนะมาร์ช คือ type ของตัวละครที่ผมชอบอ่ะมันคือตัวละครแบบ ให้นึกภาพคือถ้าเป็นจูจัตสึไคเซ็นก็ไม่มีในเกมนี้ก็คือโทโด ผมชอบพวกตัวละครแบบสายกล้ามเนื้อสายพลังกายภาพอะไรเงี้ย ที่มันมีลักษณะแบบว่าmartial art อ่ะก็คือแบบศิลปะการต่อสู้หรือแบบใช้กล้ามเนื้อออกกำลังกายเยอะๆอะไรเงี้ยผมชอบมากๆในการ์ตูนนะครับ หลายๆเรื่องซึ่ง Black Clover เป็นเรื่องเดียวที่ผมไม่ชอบนะครับ หมายถึงว่าไม่ชอบตัวละคร type นั้นเพราะมันเป็นโลกเวทมนต์ไงแล้วพระเอกมันออกแบบมาได้แบบไม่ชอบมากๆคือผมไม่ชอบแอสตามากๆเพราะว่าเป็นการออกแบบที่ผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงออกแบบตัวหลักให้มาแบบ ดูไม่ดีแบบนี้ <laughs> แต่ผมไม่ชอบยามิอ่ะใช่ยามิอ่ะชอบแต่ไม่ชอบตอนที่ยามิใช้ดาบมันเบียวไปหน่อยผมไม่ชอบเห็นปะผมเรื่องเยอะปะ ดูการ์ตูนผมเรื่องเยอะปะเรื่องเยอะนะผมไม่ชอบตัวละครแบบ ยามิ ที่ใช้ดาบแต่ชอบแบบนิสัยชอบแบบทัศนคติอะไรเงี้ยชอบ จะแพ้ทุกคนไม่ได้ โอ้ shit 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 เฮ้ยผมเล่นตาที่แล้วผมเล่นผ่านนะก่อนที่ผมจะมาอ่านอะ ยาเขาร้อง เฮ้ยแพ้จริง แพ้จริง เอื้อ เชี่ยคือก่อนอัดผมเล่นมาแล้วผมชนะไง ก็ไม่ได้จะมาสอนเล่นนะทีมเนี้ยไม่ต้องทำตามนะทุกคนผมแค่เอามาทำให้ดูว่าเชี่ยแม่งเล่นโคตรยากเลยแล้วขนาดที่แบบฮาโลวีนมันมีบวกนู่นบวกนี่อะไรเงี้ยมันยังไม่ผ่านเลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Black Clover Team นะครับได้ประมาณ35 wave สำหรับฮาโลวีนถ้าใครอยากจะให้จัดทีมอะไรลองไปลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้นะแต่ผมเคยจัดทีมทีมนึงอยู่เดี๋ยวผมลองเอามาลงให้ดูแต่มันผ่านอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันใช้ตัวฮาโลวีนนั่นเองวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถพูดคุยเรื่องอนิเมะกันได้ใต้คอมเมนต์เลยวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย